สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ เลสหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็นที่นิยมมากครับ เดี๋ยวนี้นะครับ แต่ก่อนนี้โอ้โหออกจากวัดไม่มีราคามากนะครับ แต่ว่าออกมาก็มีแบบว่า ก็ต้องเสียค่าจองกันหน่อยนะครับผม วันนี้มาพร้อมกล่องเดิมครับ นี่ ดูกล่องเดิมครับผมนี่ เราจะพามาส่องนะครับ ความคมชัดของใบหน้าท่านนะครับ แล้ววันนี้ยังข้องใจนิดนึงนะครับ วันนี้อยากจะมาถาม พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ ถ้าแบบนี้เรียนแบบนี้ผมก็ต้องเลิกเล่นหลวงพ่อรวยเลยนะครับ ต้องเลิกเล่นเลสปีเลื่อนสมณศักดิ์เลยนะครับ เพราะว่าขัดแย้งกับบางบางท่านนิดนึงนะครับผม มาขอความรู้นะครับวันนี้โอ้โหสุดยอดครับผม ถ้าแบบนี้เรียนแบบต้องเลิกเล่นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาส่องความคมชัดนะครับของใบหน้าท่านนะครับ ขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งซูมแป๊บหนึ่งพอดีผมเช่ามาสมัยนั้นที่ว่าออกมาแรกๆนะครับ เนี่ยดูความคมชัดของใบหน้าท่านนะครับ ขนาดสึกนะครับ ความคมชัดโอ้โหสุดยอด แล้วแต่ก่อนก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับ อยากจะรู้ว่า แล้วองค์นี้เป็นลงยาแดงนะครับ ลงยาแดงหน้าน้ำเงิน ตรงไก่กับพัดยศเป็นสีเขียวนะครับ เขาว่าสีเขียวเหนียวซับนะครับผม ผมก็เลยเอามานะครับ แล้วที่อยากได้ลงยามาก็เพราะว่าอยากจะรู้ว่าลงยาจะลอกไหมนะครับ นี่ใส่มากี่ปีแล้วเนี่ยจะห้าเก้านี่หกหกครับ ใส่แบบเปิดหน้าเลยนะครับ ใส่แบบอยากรู้ว่าลงยาจะลอกไหมนะครับ โอ้โห ไม่ลอกครับผม สุดยอดจริงๆเลยทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็บางพี่ๆที่เล่นเลสนะครับ แค่เห็นสีเลสก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเรียนแบบหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ผม อื้อหือข้องใจนิดนึงครับ มามาสอบถามพี่ๆผู้รู้นะครับ เนี่ย เห็นสีเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าเรียนแบบหรือเปล่านะครับ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวพามาส่องนะครับตำหนินะครับ ที่เขาใช้ดูกันก็คือตรงนี้นะครับ เป็นรูปดาวนะครับผม นี่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัดขออภัยด้วย นี่นะครับ โอ้ย เดี๋ยวเขาซูมก่อน ลืมซูมนะครับ เป็นรูปดาวชัดเจนครับผม นี่เป็นไง โอ้โหแล้วเขาว่า ดูเลสนะครับให้ดู ตรงตรงสันเนี่ยจะเรียบนะครับจะไม่มีรอยตะไบนะครับ เห็นเขาว่ากันนะ ก็เลยมาสอบถามนะครับ เนี่ย เขาว่าจะเรียบเรียบไปเลยไม่มีรอยตะไบนะครับ เนี่ย แต่ของผมมันแปลกกับเขาไง นะครับ ดูดิ เขาว่าจะต้องเรียบนะครับไม่มีรอยตะไบโอ้โห สุดยอด นี่ รอยตะไบมาเฉยเลย ดูดิ หรือว่า เป็นรอยอะไรก็บอกได้นะครับ ถ้าแบบนี้ ถ้ามีรอยตะไบแบบนี้แล้วไม่แท้นี่ต้องเลิกเล่นแล้วนะครับผม นี่ครับ ของผมมีรอยตะไบครับผมนี่ดูดิ รอยตะไบชัดเจนเลย นี่ หรือว่า ใส่แล้วไปโดนแล้วมันเป็นรอยแบบนี้นะครับโอ้โหแต่ว่าเนี่ยชัดเจนเลยรอยตะไบแน่นอนนะครับ พี่ๆผู้รู้ก็แนะนำผมด้วยนะครับว่า เลสอันนี้ แท้หรือเลียนแบบนะครับ โอ้ถ้าแบบนี้เลียนแบบนี้ต้องเลิกเล่นเลยนะครับ มีรอยตะไบแบบนี้นะครับโอ้โห เดี๋ยวพามาดู แล้ว จุดตอกโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับตามตำรานะครับตำราไหนก็ แนะนำผมด้วยนะครับ นี่พามาส่องโค้ดเนี่ย ถ้าไม่ใช้ขออภัย โอ้โหเป็นไง เนี่ย เขาตอกคมจริงนะครับแต่ว่า นี่ดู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 แล้วก็ เขาว่าตัวเลขก็เป็นตัวต่อเหมือนกันครับอันนี้ก็ตัวต่อเหมือนกันนะ แต่ว่าเลขเลขอะไรก็ดูนะครับ นี่ แล้วก็ดูตัวหนังสือดิโอ้โห ตัวหนังสือสวยงามจริงครับ นี่ เห็นปะ แบบเป็นตัวฟอนต์ที่สวยงามชัดเจนนะครับแล้วจุดไข่ปลาก็เป็นไข่ปลานะครับนี่ ปีสองห้าห้าเก้านะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่ เลท เลท อันนี้เป็นเลทสองบาทนะครับเขาว่าสองบาทนิยมหายากนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกตอนนั้นอ่ะพอดีมันใส่มือผมได้พอดีนะครับนี่ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับว่า ถ้ามีรอยตะไบแบบนี้นะครับ จะตีเป็น เลียนแบบได้ไหมหรือว่าตีเป็นแท้ได้ไหมนะครับนี่ พอดีเห็นผมเห็นเขาว่ามันต้องเรียบไงห้ามมีรอยตะไบนะครับ เขาว่าของเลียนแบบจะเป็นรอยตะไบนะครับนี่ โหขนลุกเลยอ่ะพอบอกมีรอยตะไบอ่ะของเราก็มีรอยตะไบด้วยนี่ โอ้โหถ้าแบบนี้แท้ เลียนแบบต้องเลิกเล่นเลยนะครับนี่ นี่ ดูกล่องดูกล่องเลย มาพร้อมกล่องครับผม อือหือ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นพระอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ โอ้โห สุดยอดครับ จะแท้หรือเลียนแบบนะครับ คอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้โห <coughs> ใช้มาหลายปี ลงยายังไม่หลุดเลย แน่นอนครับผม ผมครับ